วันนี้ผมได้อ่านคอมเมนต์จากท่านผู้ชมรายหนึ่ง เขาบอกให้ผมทำเนื้อเรื่องเกมนี้ต่อ เพราะมันมีด่านที่ สิบห้า ผุดขึ้นมาแล้วนะ ไหนดูซิว่ามันมีจริงหรือเปล่า
พันตรี ข่าวรายวันแอนดูสดๆร้อนๆ รับสักหน่อยไหม
ฉันอ่านแล้วทำได้ไม่เลวเลย ได้ยินว่าเธอไปรวบรวมจากเมืองคัมเต้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมะ
เปล่าเลย โดยเฉพาะรูปข่าว monster นั่นทำฉันหมดเงินไปเยอะเลย กว่าจะซื้อมันมาจากคนในพื้นที่ได้อะ
เออเธอคงไม่ได้ถูกหลอกหรอกนะ เมืองคัมเต้ที่แสนสงบสุขจะไปมี monster ได้ยังไง
มาโคมาโคเกิดเรื่องใหญ่แล้ว หมู่บ้านถูก monster โจมตี
คงไม่บังเอิญขนาดนั้นมั้ง ใจเย็น ฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละ
ฉันไปด้วย เจอกันที่ทางเข้านะ
อ่ะ ไหนดูซิว่ามันมาจริงไหม มาจริงด้วยครับผมด่านที่ สิบห้า โอเค งั้นก็มาลุยเนื้อเรื่องต่อ
A few moments later.
สวัสดีครับ ผมเพชร sammy petchy นะครับผม และวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Metal Slug Awakening กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยคลิปในวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีครับผมว่าในช่วงต้นคลิป ผมก็จะไปตะลุยเนื้อเรื่องต่อในด่านที่ สิบห้า ครับผม ซึ่งณตอนนี้ผมได้มาอยู่ในด่านที่ สิบห้าขีดหนึ่ง กันแล้วครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไปตะลุยเนื้อเรื่องต่อในตอนพิเศษภาคหนึ่งครับผม โอเค ในระหว่างนี้ก็ไล่ยิงกันไปก่อนเลย มาเปลี่ยน นี่ตีเทนนิสไป อุ๊บ ลงกระสุน ฟืบ ตัวนี้อาจจะเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันต้องคอยดู โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ มันต้องคอยดูลูกด้วย โอเค เปลี่ยนตัว
พร้อมโจมตีแล้ว
ฟืบ ใส่อันติแล้วก็นี่เลย เอาไปกิน โอเค ใส่ไปอีก
รีบวิ่งฉันหน่อย
เอาปืนไฟไปกิน
จงดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ
แล้วก็อันติ โอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวฮิวให้เพื่อนก่อน สกาเลตนี่เป็นตัวอะไรที่แบบค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องดูลูกเทนนิสก่อนอะนี่กว่าจะ reload เสร็จ โอเค ได้จุดอ่อนมา นี่ ยิงไป ฟึบ
แรงสังหาร
เปิดอันติ โอ้ย จะตาย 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 เดี๋ยวนะ โอเค ลุยรวดทีเดียว มาเปิดอันติอีก แล้วก็เอานี้ไปกิน โอเค ขอของหน่อย โอ้โห มากันเพียบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าหากไม่ระวังดาบที่ตกพื้นนี่คืออาจตายได้เลยนะเนี่ย โอเคมา เปิดอันติ
บนเวทีซะเถอะ
เก็บหมด เฮ้ย อีกตัวอีกตัวหนึ่ง โอ้โห นึกว่าไม่ถึง โอ้โห ถือ อาร์ พี จี แบบนี้ไม่หนักบ้างเหรอครับ <laughs> ไปลืมไปตัวนี้ มันกำลังจะตายตัวเนี้ย สาดกระสุนให้หมด เดี๋ยวนะ โอเค ฮิวให้หน่อย ไปหนึ่งนะ เดี๋ยวหามุมก่อน
แรงสังหารขั้นสุดยอด
มาเปิดอันติ โอเค ผ่านครับผม โอเค ไปกันต่อ
พี่เลเฟอร์ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อีเลียนี่รีบกลับเมืองไปที่นี่อันตราย monster monster กลับมาอีกแล้ว
มอนสเตอร์หน้าตาเป็นยังไง มันไปทางไหนแล้วล่ะ
อย่าบอกพวกเขานะ ลืมไปแล้วเหรอท่านซิดบอกว่าพวกต่างถิ่นเชื่อถือไม่ได้ ใครจะไปรู้พวกเขาอาจเป็นพวกเดียวกับ monster ก็ได้
ได้นะสิที่เป็นพวกเดียวกับ monster มาโคเป็นเพื่อนฉัน
ถ้าเป็นเพื่อนของอีเลียแล้วก็ฉันคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก
เธอย้ายไปอยู่เมืองของคนต่างถิ่นคงจะไม่ใช่คนของเมืองคัมเต้แล้วสินะ
ได้สาระใช่ไหม มาโคไม่ต้องสนใจหรอกพวกเราหากันเองก็ได้
อีเลีย เดี๋ยวก่อน
อยู่ดีๆก็แปลงร่างเป็นแมวแล้วก็หายไปเฉยเลย
ระวังตัวให้ดี ฉันจะจับเจ้านั่นให้ได้เลย
โอเค มา ไปลุยต่อกันที่ด่านที่ สิบห้าขีดสอง กัน โอเค มาต่อกันที่ สิบห้าขีดสอง กันเลยในด่านนี้ ก่อนอื่นเปลี่ยนตัวก่อนเลย อย่างน้อยก็ต้องมีตัวแก๊กลิงเอาไว้เคลียร์ลูกกระจอก เจอบอสฮะมา ที่เป็น mini boss นี่ นี่ ตีให้หมดทั้งสามลูกเนี่ย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอ้โห มีสองตัวเดี๋ยวขอ นี่เลย อะชึบ มาฮิวหน่อย โอ้โหมีใครปาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ค่อยๆมาทีละตัว อะชึบ อืม ฟันฟันโอ้โหฟันพลาด โอ้ยโอ้ยเกือบเมื่อกี้ตกไปแล้วรอบนึง โอเค ไป เอ้ย เดี๋ยวอ่ะเปลี่ยนตัว อ่ะฮิว โอ้ย ธนูธนูธนู มาเอาอันติไปกิน อ่ะซ้ำ โอ้โหไม่ตายสักที มาขอของหน่อย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมัมมี่ ชึบ แหมนึกว่าไม่หมด โอเคขอของหน่อย โอเคได้เหรียญ ขึ้นไป โอ้โหนี่เรียงอยู่เลยเนี่ย อาร์ พี จี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หิวก่อนหิวก่อน โอ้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 
จงดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ
มา อันติ แล้วก็เปิดอันติอีก มีไหมอ่ามีไอตัวพลโดดล่ม โอ้โหกว่าจะกว่าจะรอ reload เสร็จนี่คือแบบโดนยิงตายไปนานแล้ว โอเคเปลี่ยนตัว โอ้โหนึกว่าตก มาเปิดอันติ เมื่อกี้แม่งหลบได้ ออกบอกให้ตรงไป ไหนดูซิได้อะไรมา อุ้ยได้แต้ม แต่ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ ลืมไปก็ดีกว่านะ <laughs> โอ้โหศพกระเด็นเลย โอ้โหถ้ายิงตรงนี้ไม่โดนฮะ มา เดี๋ยวนะโอเคแทนที่ของก่อน กันตายไว้ก่อน อืม อืมหลบได้ สบายๆครับผมยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอเคอันติมา
ดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ
อันนี้ไม่น่าได้เดี๋ยว กดอันติเลยกันอู้มันดูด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  มามามา อู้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 เปลี่ยน โอเคกันตายไว้ก่อน โอเคผ่านครับผม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนเจ็บ
อีเลีย ช่วยพวกเราด้วยลุงฟิลิปบาดเจ็บ
ใจเย็นก่อนนะมาโคเรียกกองหนุนได้ไหม
วางใจเถอะฉันบอกทีมสนับสนุนของเมืองแอนดรูไว้แล้ว ที่นี่น่าจะจอดเครื่องบินไม่ได้พวกเราไปก่อนเถอะ
อย่าไปกับพวกเขานะ ท่านซิดแต่วางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมารับพวกนาย คนลับนั่นก็คือท่านซิดมันหมื่นปี
เออเป็นโค้ดที่น่าอายจริงๆ
จำเอาไว้นะนอกจากท่านซิดแล้วห้ามเชื่อใครทั้งนั้น อันตรายยิ่งใกล้เข้ามายิ่งต้องระวังคนต่างถิ่นที่จะเข้ามาแทรกแซงให้มากที่สุด
อาเคนหยุดสร้างเรื่องมั่วซั่วสักที
ดูสิดูอีเลียคือคนที่ถูกคนต่างถิ่นหลอกใช้
ขอไปช่วยคนก่อนล่ะไม่มีเวลามาทะเลาะด้วยลุงไปกันเถอะฉันจะพาไปหาทีมสนับสนุน
เอออีเลียขอบคุณนะแต่พวกเราจะรอท่านซิดที่นี่เหรอ
พวกท่าน
โอเคไปคุยกับอีเลียต่อ
น่าโมโหน่าโมโห
ไม่ต้องโกรธหรอกเขาเพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมาการไม่เชื่อคนแปลกหน้าก็เป็นเรื่องปกติ
ฉันคือคนแปลกหน้าเหรออีกอย่างทำไมต้องเชื่อที่เจ้าอ้วนนั้นพูดทุกอย่างเลย
เจ้าอ้วนนั่นหมายถึงซิดเหรอเขาเป็นคนดังในเมืองคัมเต้เหรอ
เขารวยโคตรโคตร เขาคือคนที่รวยมากที่สุดในเมืองคัมเต้ เมืองแร่รกร้างที่นายเห็นน่ะเมื่อก่อนเป็นของตระกูลเขาล่ะ
เมื่อก่อนเหรอ แล้วทำไมตอนนี้ถึงรกร้างซะแล้วล่ะ
ไม่ใช่เพราะมีคนกลัวตายหรอกนะ หลังจากที่แม่ตาย พวกชนชั้นสูงมองว่าตระกูลบาสเตตไม่มีพลังผนึกแล้ว จึงออกจากเมืองคัมเต้ไปหาที่อยู่ใหม่ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อ เมืองคัมเต้คงกลายเป็นที่รกร้างไปนานแล้ว
เฮ้ย
ฮะ เสียงอะไรนะ
มัน มัน มันนี่ล่ะ ไม่ไม่ต้องตกใจ ท่านซิดต้องช่วยพวกเราแน่นอน
อีเลีย ดูพวกเขาไว้ ฉันจะไปหามันสักหน่อย
โอเค ไปลุยต่อกันที่ด่านบอสกันครับผม หนอนปีศาจ มาลุยต่อกันครับผมในด่านที่ สิบห้าขีดสาม เจอลูกกระจอกก็ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนตัว นี่ ต้องเป็นตัวนี้แหละที่ต้องใช้ตัวเคลียร์ลูกกระจอกเนี่ย โอ้โห เกือบไปแล้ว เอาพูดไม่ทันขาดคำเลย โดนไปนัดหนึ่ง มาขอของหน่อย เห็นดูสิ โอ้ เหรียญตรา อุ้ย ตกลงมาเจออะไรก็ไม่รู้ สองตัวเลย
รีบให้ฉัน
มาเปิดอันติ
ดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ
หนึ่ง เดี๋ยวก่อน เป้าหมายอยู่ใกล้ไปเลงอะไรอยู่เนี่ย โอเค เปิดอันติ โอ้โห โอ้โห ปล่อยมาเยอะๆ ปล่อยลูกเทนนิสมาเยอะๆ โอเค เปลี่ยนตัว เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค กันตายไว้ก่อน มา อืม โอเค เปลี่ยนตัว เจอจุดอ่อนก็ นี่ เอาไปกิน สวยงามครับ เดี๋ยวนะ อืม เปลี่ยนตัวแล้วก็ อ่ะ ฮิวเลย อู้ อะไรวะเนี่ย อย่างเยอะ โอเค อันนี้ เอ้ย โอ้โอ้โอ้เกือบตกเกือบตกโดนหนาม โอเค ค่อยๆไปฮะ โอ้ อุ๊ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องใช้ชูชีพขึ้น รถคันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยโอเคปาไป มีไหมอ้าวยังมีอีก โอ้โหเปลี่ยนตัวก่อน โอเค เอ้ยโอ้โหจะตายจะตาย เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึง คือถ้าหากว่าเราไม่ยกเลิกไอ้อะไรนะไม่ยกเลิกตัวร่มชูชีพเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่เปลี่ยนตัวให้ โอ้ยโหย แหม โอเคเปิดอันติ
บนเวทีซะเถอะ
นี่แหละคือข้อดีของตัว นาเดียนั่นแหละ เพราะมันจะ สามารถฮิวเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้ นอกจากว่าจะฮิวให้ตัวเองอย่างเดียวไม่พอ อุ๊ย ก็อย่างที่บอกแหละ นอกจากจะฮิวให้ตัวเองอย่างเดียวไม่พอ ยังสามารถ ฮิวเพื่อนร่วมทีมได้ โอเค ไหนดูซิ บอทที่ว่านั่นไง หนอนปีศาจ โห แล้วเป็นหนอนปีศาจร่างคริสตัลด้วยนะ เอา เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนตัว อุ๊ย ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวโอเค ต้องกดที่เหรียญคืนชีพตรงนี้ฮะ เวลาต้องการจะคืนชีพกับตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่นะ ก็ต้องแบบ เอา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  โอเค ผมกดใหม่อีกรอบ โอเค กดไปที่ตัวละครแล้วก็ กดไปที่คืนชีพแค่นั้นเอง เผื่อในกรณีที่อยากจะเอาตัวละครตัวไหนอยากจะฟื้นคืนชีพก็ สามารถกดไปที่ตัวละครที่ตายแล้วเนี่ย แล้วกดไปที่เหรียญคืนชีพ โอ้โห นี่เป็นบอสที่แบบ แอบสู้ยากอยู่ โอ้ เฮ้ย มา โอ้ย หลบไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ บอสตัวนี้ โห ไร้กาจมากตัวเนี้ย ในการแล้วต้องใช้รถถัง อืม โอ้โห
จงดูดาวที่โดดเด่นบนเวทีซะเถอะ พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
นั่นแหละ กว่าจะตายตัวนี้เนี่ย มันเป็นบอสที่แบบ แอบสู้ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเลื้อยไปเลื้อยมาแบบ กะไม่ถูกเลยว่าเราจะต้องหลบตรงไหนบ้าง แต่อย่างน้อยก็ผ่านครับผม เมื่อกี้ถ้าหากพูดผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยครับผม เฮ้ย อาเมีย โดนจับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อาเมีย นายบอกว่ากำจัดฟาโรห์ได้แล้วเมืองคัมเต้ก็จะไม่มี monster แล้วนี่
ฟาโรห์เหรอ พระเจ้ายังไม่ให้อภัยเมืองคำเต้แน่ๆ
เงียบก่อนเงียบก่อนไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอก ถึงจะน่าเสียดายแต่ก็ต้องมีคนรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น อาเมีย นายปิดบังเรื่องนี้ต่อชาวบ้านต้องถูกจับไปลงโทษ
อะไรนะ อาเมียต่อสู้เพื่อเมืองคัมเต้มาตลอดทำไมถึงสงสัยเขาได้
เรื่องของเมืองคำเต้คนต่างถิ่นห้ามยุ่ง
เจ้าหัวทองกับอาเมียเป็นพวกเดียวกัน ทุกคนอย่าไปเชื่อเขา
หยุดทะเลาะกันสักที ในฐานะนักรบฉันปกป้องทุกคนไม่ดีพอเป็นเรื่องจริง ฉันยอมรับการลงโทษ
อาเมียนี่มันไม่ยุติธรรมเลย
น้องชายฉันฝากเมืองคำเต้และอีเลียด้วยนะ เชื่อฉันอีกสักครั้งเถอะโปรดให้เวลามาโคได้หาความจริงอีกหน่อย
ได้ คนของกองทัพ ฉันให้เวลาเจ็ดวัน หลังเจ็ดวันหากนายไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฟาโรห์ฉันจะลงโทษอาเมียตามกฎ
สรุปก็คือซิดนีย์เป็น ผู้ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคัมเต้เลยนะ โอเค ไปคุยกับ ไลล่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอเค เมื่อกี้ปืนหาย เมื่อกี้ไปวิ่งกันตรงไหน อ๋อ
มาโค สถานการณ์ของเมืองคัมเต้เป็นไงบ้าง สีหน้าของนายดูไม่ดีเลย
ไลลาพี่อาเมียเขา
ก็อย่างที่มาโคเล่าให้ไลล่าฟังก็คือ อาเมียโดนจับตัวฮะ โดยฝีมือของซิด แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งทั้งที่ตัวอาเมียเองเนี่ยเขาเป็น ผู้วีรบุรุษที่คอยช่วยเมืองคัมเต้เอาไว้โดยตลอดแต่ กลับถูกสงสัยว่าการที่เรากำจัดฟาโรห์ได้เนี่ย มันจะไม่มี monster อยู่แต่ ใน เมืองคัมเต้กลับมี monster อยู่ ทำให้ เหล่าประชาชนชาวเมืองคัมเต้เนี่ยกลับ สงสัยตัวอาเมียเพราะว่าอาเมียโกหก
เกินไปแล้ว แค่คนพูดไม่กี่ประโยค ก็มองฮีโร่เป็นคนร้ายได้เลยเหรอ ชาวบ้านพวกนี้ช่างโง่จริง
ใจเย็นก่อน ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนี้ ต้องรีบค้นหาความจริงให้พบ monster ที่โจมตีหมู่บ้านเป็นตะขาบขนาดยักษ์สีม่วง ช่องว่างระหว่างเปลือกเหมือนจะมีผลึกอะไรบางอย่าง
ๆ นายกำลังกังวลว่าเจ้านั่นกับรอยแยกเกี่ยวข้องกันเหรอ เรื่องนี้ฉันจะไปตรวจสอบให้ นายจัดการเรื่องของเมืองคัมเต้เถอะ
โอเคไหนดูซิ โอเคด่านที่สิบหกผุดขึ้นมาแล้วนะ สรุปก็คือเรื่องเรื่องราวที่เป็นเนื้อเรื่องเสริมน่าจะเกี่ยวกับ ผนึกรอยแยกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคคลิปนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวในตอนหน้าจะไปต่อเนาะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเคสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ